จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อเห็ด เห็ดนี่แหม เพิ่นเอิ้นเห็ดจมูกหมูบ่ฮึ แหม มันขึ้นเต็มเลยนี่หนูสิเอาให้เบิ่ง ขึ้นหลายคักอันที่มัน นี่แล้วก็มีเห็นบ่ อันที่เพิ่นโรยแล้วก็มีแหม นี่แหม นี่แหม นี่ เต็มอยู่ ที่เขาเจ้าว่าเห็ดจมูกหมูจมูกหมูว่าซั่นเนี่ย หลายเด้อจ้ะกำลังขึ้นก็มีเบิ่ง แต่ว่าหนูก็บ่ยังบ่ทันได้เคยกินเด้อ นี่ หลายคักบ่กล้ากินเด้อบ่เคยบ่เคยกินแต่ว่า เห็น บางช่องเพิ่น เพิ่นพาไปเก็บเนาะ นี่แหม เนี่ย เพิ่นกำลังขึ้นก็มีนี่อยู่มันก็ขึ้นนำขอนไม้จั่งซี้แหม เนี่ยยังไม่บานก็มี แบบเนี้ย เห็นบ่พู้นน่ะแฮ่งหลาย มีหลายคักพู้นอยู่ทางพู้นก็มี ขึ้นแบบเยอะมากเลยใต้ใบไม้ นี่ เห็นบ่ นี่โห เนี่ย เยอะมากเลย เนี่ย เนี่ย อืม ยับ กำลังแบบ มุปุเลย กินจั่งใดน้อ รู้แต่ว่ามันหลายมากเลย ลองเดินเข้ามาเบิ่ง ก็เลยมาพ้อเห็ดแนวนี้ อะเคยเห็นหลายเทื่อแล้วล่ะแต่ว่าหนูบ่ อันนี้นะ เนี่ย กินได้บ่น้อ บอกหนูแหน่เด้อว่ากินได้บ่ แต่ว่าลางเห็นลางคนเพิ่นกินเดะ เห็นบางคลิปที่เพิ่นถ่ายลงอะ เอิ้นเห็ดจมูกหมูเห็ดจมูกหมูลางลางคนเขาก็เอิ้นเห็ดตาควายบ่ หนูก็บ่รู้แหมเนี่ยข้างหลังจะเป็นอย่างเงี้ย ดึงดึงดึงแต่มันดึงดึงดีนะนิ่มดึงดึง น่าจะกรอบกรุบกรุบกรอบกรอบดี เยอะมาก มันขึ้น เนี่ย เนี่ยอุ้ยดอกเบ้อเร่อเลย ดอกบักอย่างใหญ่เลย เขามาสำรวจป่าหลังบ้าน ผู้ใดฮู้ว่ามันกินจั่งใดบอกหนูแหน่เด้อจ้ะ หนูก็บ่เคยกินเนาะ บ่ฮู้ว่ามันกินจั่งใด เนี่ย ฮู้แต่ว่ามันหลายแรง อันที่กำลังขึ้นก็มี สะออนนี่ ออนหลายพี่น้อง